พากันไปที่นครปฐมกันบ้างนะคะ สมาชิกวุฒิสภาค่ะ ก็ได้มีการบรรยายพิเศษ เรื่องการดำเนินชีวิตของลูกหลานเยาวชนอย่างยั่งยืนค่ะ ให้กับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ไปกันที่หอประชุมอาคารวานิชชัยวัน โรงเรียนพระปฐมวิทยาลัย อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล สมาชิกวุฒิสภา รองประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์ และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ได้มีการบรรยายพิเศษ เรื่องการดำเนินชีวิตของลูกหลานเยาวชนอย่างยั่งยืนค่ะ ให้กับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายชั้นปีที่สี่ ปีที่ห้า ของเรียนพระปฐมวิทยาลัย จังหวัดนครปฐมค่ะ โดยมีนางพัชรีเรือนอินประชาสัมพันธ์จังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยคณะครูอาจารย์นักเรียน ร่วมรับฟังการบรรยายในครั้งนี้ค่ะโอกาสนี้นะคะหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลก็ได้บอกว่าความสำเร็จที่เป็นความยั่งยืน คือความขยันหมั่นเพียร ความซื่อสัตย์สุจริต การยึดมั่นสุจริต ซึ่งลูกหลานเยาวชนที่จะเข้าไปมีส่วนร่วม ในการดูแลรักษาสังคม ดูแลพ่อแม่เชื่อฟังครูอาจารย์ รักต่อสถาบันสำคัญของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สิ่งนี้เป็นเรื่องที่มีความภาคภูมิใจมาก กับนักเรียนโรงเรียนพระปฐมวิทยาลัยจังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจังหวัดแบบอย่างของคนไทยจังหวัดหนึ่ง ที่ให้ความสำคัญสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ คือความเป็นชาติ ความเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติ ที่ทำให้ประเทศชาติสามารถทำรงความเป็นไทยได้ และยั่งยืนยืนยงจนทุกวันนี้ค่ะ